The bloodstained flag will be raised again.
ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะครับ วันนี้จะมาเล่นนาครอส เห็นเขาบอกว่าปรับใหม่แล้วมันโหด มันเป็นตัวถนัดของผมอยู่แล้วลองดูว่ามันโหดขนาดไหน
Wow!
การเล่นนาครอสก็เลนมันก็อยู่ตรงป่าอยู่แล้วครับ ฟาร์มป่าเหมือนเดิม ดูจากทีมเขาแล้วสบายๆอะครับท่านผู้ชม
Ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไปครับ สเต็ปผมก็บัฟฟ้าก่อนเสมอ ถนัดใครถนัดมัน
Those greedy bastards are never satisfied.
นาคอสผมนี่จะเน้นไปทางตีเร็ว เจาะเกาะ นี่ก็ตีไปครับ บัฟฟ้าไปเรื่อยไป แต่ขี้ออกดีนะ ไปต่อครับ ไปต่อ บางคนเขาฟาร์มไปฟ้าปุ๊บไปแดงแล้วเก็บคลิปที่หลัง ผมขี้เกียจเดินไหนรอบ เก็บเรียบไปก็ไปเวล4ตรงนู้นพอดี การเล่นคนละแบบครับ บังคับกันไม่ได้ เลนกลางเอาไงเลนกลาง ไปตีแบบตีคลิปป่าเราต่อหน้าที่ของเรา ต้องรีบเวล4เวล4แล้วค่อยไปบวกกับเขา ปับปับปับ บับป่าเจอข้า เฮ้ยเฮ้ยแวนมันเอาวะ เลือดแค่นั้นมันห้าวจังเลยเฮ้ย เฮ้ยมวยมวยเฮ้ยใจเย็นโอเค เฮ้ยโหตายแล้วตายแล้ว กูยังไม่เวล4เลย4แล้ว4แล้วพวก4แล้วใจเย็น ต้องรอจังหวะครับ เข้าได้ก็เข้า นาคอสนี่เป็นตัวที่หนีไป ต้องรอจังหวะดี เนี่ยจังหวะมันมาถึง จังหวะมันไปได้ก็ไปได้ มี skill หนีก็ไปได้ มังกรรอข้าก่อนนะจ๊ะ เลือดบ่มี สงสัยต้อง warp กลับบ้านนะมั้ง ขอเวลาไปเติมยาแป๊บ ลุยต่อลุยต่อเลนกลางมีการปะทะแล้ว บัฟฟ้านาคอสนี่ขาดบัฟฟ้าไม่ค่อยได้นะ คอมโบไม่โอเคถ้าไม่มีบัฟฟ้า รูนที่ผมมาใส่เป็นรูนตีไวทั้งนั้นนะ ตีไวหมดเลย ตีไว 26% รูนเรา จังหวะนี้บน บวกอยู่แล้วบวกแล้ว เรียบร้อย มาเล่นค่าอะไรสอง ฟอร์บนต่อเลยเพื่อน คนจริงตีป้อมครับ คิวไม่ค่อยสนใจ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยอ้าวแวนมาสองใจเย็น ตีนกไปก่อนตีนกก่อนเพื่อน เฮ้ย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 อะไรวะแวนมาตี ลิงยังไงลิงเอาแล้วไหมสักดอกไหมลิง ผมจะลอยบับแดงมันนะ รอมันเปิดก่อน กลางก็บวกกันนะเอาไงเพื่อนไปกลางแล้วกลางนี่กันมั้ง จัดดิเพื่อนโอ้โห
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ไอลิแวนเอาแวนดีกว่าตัวบาง ลิงก็มาลิงก็มาลิงก็มาเหรอลิงก็มาเหรอไอสองใจเย็น ใจเย็นไอสองโอ้โห เก็บไปสี่แล้วครับเก็บไปสี่แล้ว
What the fuck?
ยังไงหาจังหวะครับหาจังหวะ บับแดงต่อเลยบับแดงต่อเลยลิงตายแล้ว เองยังไม่เกิดข้าจะมาหลอยบับแดงเจ้านะ ตีต่อไปมันนานตายมาบับแดงตัวเนี้ย ป้อมบนได้ไหมป้อมบนได้ไหม บอกแล้วไงคนจริงต้องตีป้อม โอ้โหคลิป3ตัว น่าจะโอเคครับน่าจะโอเค น่าจะแตกนะ แตกตีแตกตี เจ้ามาไม่ทันนะป้อมเจ้าแตกแล้วไปต่อไปต่อจังหวะนี้เพื่อนบวกอยู่กลางเราขอมังกรก่อน ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปครับ ให้มีการมีงานทำมั่ง ปล่อยเพื่อนครับให้เพื่อนตายไปซะ เราฟาร์มขาดฟาร์มไม่ได้ บัฟฟ้านี่ขาดไม่ได้ผมเล่นไม่ค่อยออกนะถ้าไม่มีบัฟฟ้านะ ทรยศเพื่อนชิบหายเลยกู จังหวะนี้บนยังไงสองจัดเป้าจัดเป้าเพื่อน มันไปแล้วมันไปแล้ว อย่ารอช้าครับเข้าเลย ยังไงยังไงหมดไหมหมดไหม หมดไหมมีกี่ตัวไอ้สองไอ้สามไอ้สี่ก็มาแล้ว บับไอ้สี่มาแล้ว หนีก่อนครับหนีก่อนเลือดไม่เต็มใจ จังหวะนี้ค่อยขอเมียบ้านก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจังหวะนี้ขอกลับไปเติมยาแป๊บหนึ่ง นี่ก็จัดไป6คิวแล้วเหรอเนี่ย ไปต่อเลยนาคอสของข้า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องคนไหนลุงป้าน้าอาคนไหนอยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ตัวไหนเล่นได้ผมเล่นให้ครับ ตัวไหนเล่นไม่ได้ก็จะเล่นให้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ขอให้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป
An enemy has been defeated. Keep an eye on Abyssal Dragon. An ally has been defeated.
จังหวะนี้ก็ป้อมนี่ครับรออะไร มันเหลือ2ตัวแวนบน1ตัว คนจริงยีป้อมครับยังไงยังไงพวก ไอ้2เอาได้นะไอ้2ยังไง
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ยอยู่คนเดียวหรือเปล่า เพื่อนเราอยู่ เลนฝั่งเราหมดเลยนะครับ ยังไงลิงโอ้โหจังหวะนี้ลิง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 ก็หลับไปดิครับลิงก็หลับไปดิครับ ว้าว มีใครเปล่าอยากโดนปะทะครับร่างกายไอริไอริยังไงเอาตัวไหนนี่ตัวนี้ดีกว่ายังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า ตามพี่ทันดีน้องเพื่อนพี่มานะ ยังไงมังกรไปก่อนมังกรไปก่อน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าพรมาจ้ะ ยังไงยังไงยังไงกลางยังไง เอาเป้าเอาเป้าแวน จังหวะมันต้องหาจังหวะโดดเข้านะ โดดเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านี่หลับนะครับนาคอสบางมาก บางมากแล้วก็หนีไวมากด้วยครับ ผมดันคลิปไปก่อนเพื่อนบวกแล้วว่า ผมไปไม่ทันว่ะเพื่อนยังไงวะ จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ พึบพึบเรียบร้อยหนึ่งแวนแวนโอ้โห โดนตันนะครับโดนสตันนิดนึง จังหวะนี้โอ้โห วิธีล้วงนี่มันโหด จังหวะนี้เลือดแค่นี้แล้วก็หนีอย่างไวเลยครับ เพื่อนจะบวกไม่หนีก็ไม่กลับก็ปล่อยแม่งมัน เราไปหาเลือดกันต่อครับ หาเลือดจากการตีคลิปป่า แต่สุดท้ายวับอยู่ดีครับ เพื่อ เอาบัฟไงบัฟแดงบัฟฟ้า แป๊บหนึ่งเพื่อนกลางแป๊บหนึ่ง ข่อยกำลังไปเด้อสูแป๊บนึงเด้อ ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งบวมเพื่อน เดี๋ยวหาว่าไม่รอนะเดี๋ยวหาว่าไม่รอเดี๋ยวหาว่าไม่ช่วยอีก ยังไงจังหวะนี้ล้วงไอริไอริเลือดน้อยโอ้โหล้วงแบบสเต็ปปรมาจารย์โอ้โห จังหวะนี้เพื่อนโดนยังไงโอ้โหเลือดน้อยแค่นี้ทำเป็นห้าวเหรออีกสอง ตายแล้วเถิดมึง มีอีกไหมมีอีกไหม อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
นี่ก็จัดไป11แล้วเหรอเนี่ย
ว้าว
ใครก็เอาข้าไม่ลง อ้าวเดินตามยังไงหุ่นยนต์เลยเฮ้ย จังหวะนี้รอคลิปเข้าคลิปก็ไม่เข้าครับเอาป้อมในไม่ได้ แล้วก็ดันคลิปไปเรื่อยก่อน จังหวะนี้แวนห้าวแล้วแวนห้าวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อนโอ้ นี่มันสเต็ปหนีหรือเปล่าเนี่ย ตามค่ายทันดีน้อง มังกรจ๋าขอบับเลือดหน่อยจ้า อย่ามีอะไรมาขวางหน้าข้าหมดนะ จังหวะนี้มวยได้ป้อมแล้ว ป้อมกลางไงเราป้อมกลางมันไม่อยู่กัน ปึ๊บปั๊บแตกแน่3 ที จบได้เพื่อนจบได้ไหมโอ้แวนมาแวนมา บับแดงของเจ้าเป็นของข้าแล้วไอ้น้องเฮ้ยมันมาเต็มเลย ยังไงยังไง ได้นะได้นะเลือดแค่นี้ได้นะได้เฮ้ยอะไรวะ งงดิงงดิเมื่อกี้มันต้องงงไอ้น้อง นาคอสนี่มันเป็น ตัวที่หนีไปอันดับต้น
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
มันเลยสงกรานต์มาแล้วเพื่อนมันไม่มีสงกรานต์แล้วมันโควิดช่วงนี้โอ้อะไรวะกูตายเลยโอ้ยอะไรวะงงแป๊บ ใครมันฆ่ากูมึงเจอ พวกกลางเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ อ้าวเพื่อนไปไหนหมดตีคลิปแป๊บ เพื่อนไม่มาเราไปตีคลิปป่ากันนะเพื่อนขอบับแดงก่อน รอแป๊บแพนด้ารอแป๊บโอ้ยพุ่งติดพุ่งติด มังกรสวัสดี เราไม่ทำเองหรอกเว้ยใครฟาร์ม ตายซะไอเวน จบเถอะเพื่อนครับจบเถอะ แพนด้าแพนด้าเพื่อนกูตายแล้ว ใครฆ่าแพนด้าเพื่อนกู ไอลิหรือเปล่าไอลิหรือเปล่า ตายตายตาย ไม่อยากจบมั้งเพื่อนได้ ชอบมันนานชอบมันนาน ไปบ้านมันแตกหมดแล้ว ป้อมใหญ่เลยป้อมใหญ่เลย เพื่อนกูไปไหนหมดเฮ้ยเฮ้ยบวกอยู่ เฮ้ยบังอาจที่บังอาจไอ้สอง จบเลยเพื่อนจบเลยจบเลยเสียเวลาว่ะ จบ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  เรียบร้อยจบไปแล้ว MVP นี่ไม่ต้องถามครับ แน่นอนอยู่แล้ว นาคอส สายพิ้ว เนี่ยนาคอสฮีโร่สุดโปรดหล่อจัด คลิปนี้ก็จบไปแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย